สวัสดีครับ ผมออฟจากช่องผู้พิชิตอุปสรรคนะครับ วันนี้เรามาเจอกันในคลิป EP ที่ 59 นะครับสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่เข้ามาดูและมาฟังกันแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มีเรื่องด่วนที่มาอัดคลิปนะครับ ผมเองก็ได้ไปทำงานกับอาจารย์มานะครับ วันนี้มีทั้งหมด12 เคส แต่มันจะมีเคสหนึ่งนะครับ ที่คนเสียหายจากพนันออนไลน์ไม่ได้มาเองนะครับ ก็คือแม่มา โดยลูกชายของเขาติดพนันออนไลน์นะครับ ผมให้คุณทายนะครับว่าลูกเขาอายุเท่าไหร่ บางคนก็บอกว่า 20 บางคนก็บอกว่า 15 ปี บางคนก็บอกว่า 16 ปี ผิดครับ ลูกชายของเขาอายุ 10 ปีนะครับ อาจารย์ผมเนี่ยก็ถามว่าลูกชายเนี่ยติดพนันมากี่ปีแล้ว แม่ไม่รู้นะครับ รู้แค่อย่างเดียวคือลูกของตัวเองนะขโมยเงินไปแล้ว 360,000 บาทนะครับ คือขโมย 9 ครั้ง ครั้งละ 40,000 พ่อกับแม่น่ะเก็บเงินจำนวนนี้ไว้โดยไม่มีความเคลื่อนไหวอะไรเลย โดยที่ไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนคนนี้แหละ ขโมยไปเติมใน True Money Wallet นะครับ ยอดโอนไปยากระหางว่าวเลย ตอนที่พ่อกับแม่จับได้ พ่อกับแม่ก็เครียดมาก เลยให้แม่มาหาหมอจิตเวช ผมก็บอกว่ามันไม่ถูกต้องครับ คุณแม่มานี่ไม่ได้อะไรหรอก ต้องพาเด็กมา แล้วผมก็ถามคุณแม่ว่า คุณแม่พอจะรู้ไหมว่าลูกชายของคุณแม่ติดเกมอะไร ดีหน่อยนะครับ ที่แคปหน้าจอมาให้ดู โดยที่ไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนคนนี้มันยอมบอกนะครับ ก็คือติดเกมแมวเกมหนูนะครับ ไอ้แมวที่มันพัดอยู่บนช่องน่ะ เวลาจะมีรางวัลเข้ามันตาโตนะครับ ถ้าไม่เข้ามันก็หน้าบึ้งน่ะ เชื่อว่ามีทุกคนน่ะเคยเห็นนะครับ แล้วก็เกมหนูวิ่งด้วย หมดจากเกมนี้รวมๆก็เกือบ 400,000 นั่นแหละครับ คุณแม่เครียดมากนะครับ เพราะอุตส่าห์จะเก็บเงินไว้ฉุกเฉินนะครับ แต่ก็ถูกไอ้เจ้าตัวแสบเนี่ย ขโมยไปเล่นพนันออนไลน์ ผมก็ถามคุณแม่ว่าลูกชายของคุณแม่น่ะรู้จักพนันกับใคร แม่ก็ถามนะครับว่ารู้มาจากเพื่อนๆ แล้วผมก็ถามว่า แล้วคุณแม่ไม่สังเกตพฤติกรรมของน้องเลยว่า ในแต่ละวันเนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่อย่างไร คุณแม่ก็บอกว่าก็นึกว่าเล่นเกม เห็นเงียบๆไม่ได้พูดอะไร เอาแล้วเงินทองเนี่ย เก็บไว้ตรงไหนทำไมลูกถึงรู้ แม่ก็บอกว่าก็รู้หมดแหละ ตอนไม่เอาเงินไปเก็บน่ะ ลูกก็เห็นด้วย แล้วก็ยังบอกว่าเอาไว้เป็นทุนการศึกษาให้ลูก ให้ลูกเรียนสูงๆจะได้ไม่ต้องลำบากเหมือนพ่อกับแม่ <coughs> สุดท้ายพ่อกับแม่ก็ลำบากจริงๆนะครับ แล้วผมก็แนะนำไปว่า แม่ ถ้าแม่ไม่พาลูกของแม่มาเนี่ย ยังไงลูกของแม่ก็เลิกพนันไม่ได้ ถึงคุณแม่พาลูกของคุณแม่มาเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะเลิกพนันไม่ได้เหมือนกัน คุณแม่ก็งงนะครับ แล้วก็ถามผมว่ามันเป็นเพราะอะไร ผมก็บอกว่าการติดพนันของทุกคนเนี่ย มันต้องแยกอายุออกไปคุณแม่ ถ้า 25 ถึง 40 กว่าเนี่ย ก็จะเลิกยากมาก แต่ถ้า 40 ขึ้นไปแล้ว มันต้องชนความพินาศอะไรหลายๆอย่าง เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆเบา แล้วก็จะเลิกได้เอง แต่ถ้าอายุน้อยกว่านี้คุณแม่ครับ ถ้าเราไปเตือนไปสอนเนี่ย นอกจากจะด่าเราแล้ว ยังเหมือนเป็นการยุให้กลับไปเล่นอีก เพราะฉะนั้นวิธีแก้คุณแม่ต้องจัดการคุมประพฤติเรื่องเงินทุกอย่าง โดยที่ไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนคนนี้ได้เงินไปโรงเรียนวันละ250 บาท โอ้โห ถือว่าเยอะมากครับ กินอะไรทำไมถึงให้เยอะขนาดนั้น ข้าวถาดในโรงเรียนก็มี แล้วรถรับส่งของโรงเรียนก็มี ทุกคนคิดเหมือนผมไหม ไอ้เงิน250 บาทเนี่ย ดีไม่ดีกินไม่ถึง40 บาทหรอก เหลือจากนี้ยังไงก็เติมเล่นเกมแมว กับเกมหนูแน่นอน เชื่อผมเถอะ อาจารย์ผมยังอึ้งเลยครับ อายุ 10 ปีติดพนันออนไลน์หมดเกือบ 400,000 ผมเองก็พูดอาจารย์ว่าไม่ต้องตกใจหรอกอาจารย์ในช่องของผมก็มีแทงหนักด้วยแล้วก็ติดบาคาร่า นี่อายุ 10 ปีนะติดสล็อต แต่ถ้า 11 12 ปีก็จะต้องมีเกมอื่นเข้ามาแล้วดีไม่ดีก็ไปรู้จักไอ้บาคาร่านี่แหละ ทุกคนดูไว้เลย การพนันออนไลน์เนี่ยมันเข้าถึงทุกอายุจริง นี่ขนาดไม่มีบัญชีธนาคารเป็นของตัวเองก็ยังมี True Money Wallet แล้วถ้าครบ 18 ปีเมื่อไหร่ สามารถทำ ATM หรือสามารถมีบัญชีธนาคารเอาแบบบรรลุนิติภาวะเลยนะ จะเหลือแล้วครับ มีทั้งบอล มีทั้งสล็อตมีทั้ง บาคาร่าเนี่ย แต่ถ้าได้ไปติดไอ้บาคาร่ามาเมื่อไหร่นี่โอ้บรรลัยเร็วขึ้นนะครับ10 ปีเล่นหมดเกือบ 400,000 นี่ก็ภายในระยะเวลาแค่1 ปีเองนะครับ แล้วผมก็ได้ให้คำแนะนำกับแม่นะครับบอกว่าให้พาเจ้าตัวเขามาด้วยนะ ซึ่งแม่เขาก็ไม่อยากพามานะครับอายหมอ ผมเองก็บอกว่าไม่ต้องอายหรอกครับ คนติดพนันส่วนใหญ่เนี่ย จะมองว่าการติดพนันเนี่ยเป็นเรื่องอาย เป็นเรื่องบอกใครไม่ได้แต่เราคิดผิดนะครับ เราพยายาม มาด้วยตัวเองครับบอกเรื่องราวทั้งหมดที่เราติดพนันน่ะพูดออกมาให้หมดเลยเดี๋ยวเขาจะหาทางแก้ไขให้ หาวิธีปฏิบัติให้แต่เราต้องทำตามนะ ทำตามดูก่อนจะได้ผลหรือไม่ได้ผลค่อยว่ากันอีกที แต่สำหรับเคส ของไอ้หนุ่มหน้ามนเนี้ย ผมเองยังยอมเลยนะครับ แม่เขาบอกว่าเขาจะพาไปสาบานตามวัดต่างๆเอาเถอะนะ ผมให้ไปวัดพระแก้วอีก ผมให้ไปวัดศักดิ์สิทธิ์ไปดื่มน้ำอะไรก็ช่าง ยังไงก็เลิกไม่ได้ ผมกล้าเอา ชื่อเสียงของผมนะเดิมพันเลยครับ10 ปีหมดเกือบ 400,000 จะเลิกขาดเป็นไปไม่ได้ ลองไปถามใจไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนคนนี้เลย เดินเข้าไปถามว่าหนุ่ม เองต้องเลิกพนันนะตอนนี้ครับพี่ครับผมไม่เอาแล้ว ผมกลัวพ่อแม่ผมเสียใจผมไม่เอาแล้วครับ เธอนะ เดี๋ยวพอไปโรงเรียนมันมีเงินปุ๊บความคิดมันก็เปลี่ยนแล้ว เดี๋ยวมันก็เริ่มมีคำโกหก สุดท้ายมันก็เล่น ผมเคยบอกทุกคนแล้วไง คนเล่นพนันทุกคนเนี่ย จะมีอะไรเป็นเงาติดตามตัวเองไป บางคนรู้แล้ว ก็คือคำโกหกครับ แล้วเด็กคนนี้ คุณคิดว่าจะขโมยเงินพ่อแม่แค่ 360,000เหรอ ผมให้พ่อแม่เขาไปดูนะครับ ว่านอกจากเงิน 360,000เนี่ยมีอะไรบ้าง ไปดูทองตัวเองหรือยัง ไปดูอย่างอื่นหรือยังที่มันสามารถเปลี่ยนเป็นเงินได้ หรือไม่เงินของยายของพ่อดูให้ดีไว้ตรงไหนบ้าง ขนาดเงินแม่เก็บไว้เกือบ 400,000 ไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนมันยังเอาหมดเกลี้ยงเลย คนเล่นพนันน่ะจะไม่เหลืออะไรไว้แน่นอน ก็ดูดิขโมยเงินพ่อแม่ตั้ง 400,000 ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้จนให้พ่อแม่รู้เอง แล้วคุณคิดว่าจะเลิกพนันได้ขาดหรือเปล่า คนไหนถ้าเลิกได้ขาดผมก็บอกไปตรงๆ คนไหนถ้าเลิกไม่ได้ผมก็บอกตรงๆก็คือนิสัยของผม อาจารย์เขาก็บอกว่าเองก็พูดไม่อ้อมค้อมเลยว่ะจะอ้อมค้อมทำไมความจริงก็คือความจริง ผมจะไปโกหกทำไม ผมทำ YouTube พาทุกคนเลิกพนันอยู่แล้วใครมาอย่างไรก็แล้วแต่ผมก็สามารถเดาได้ว่าเขาจะเลิกได้หรือไม่ได้ ยิ่งถ้าอายุขนาดนี้ด้วยโอ้ คุยจนน้ำลายแห้งคอ แล้วก็คุยไม่หยุดตลอด7 วัน 7 คืนไม่มีทางเลิกพนันได้หรอก อาจารย์ก็หัวเราะนะครับ แล้วผมเองก็ได้ ให้คำแนะนำกับแม่เขา แล้วถ้าเป็นไม่ได้ก็ให้พาไอ้หนุ่มน้อยหน้ามนเนี่ย ที่ติดสล็อตเกมหนูกับเกมแมวมาหาหมอไม่ต้องอาย นั่นแหละครับ ทุกคนก็ดูไว้ คุณอายุกี่ปี ควรจะเลิกได้แล้วหรือยัง เห็นไหม ถ้าคุณคิดจะเลิก มันก็ยังมีคนที่ติดแล้วอายุน้อยกว่าคุณอีก หลักๆก็คือทำให้พ่อแม่เดือดร้อนนี่แหละ ว่ากันไปครับ แล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง อายุ 44 ปี สติแตกเลยนะครับ หมดจากพนันบาคาร่าวันเดียว 240,000 เติมแบบไม่ยั้งเลยนะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไง ตามที่ลูกค้าได้บอกผมนะครับ ผมถามว่าเราแทงหนักไหม เขาก็บอกว่าเขาก็แทงไม่หนักนะครับ คือเริ่มเล่นตั้งแต่6 โมงมาเลย โอนเงินเข้าไปตะพึดเลยนะครับ ก็คือวันนี้เลยนะครับสดๆร้อนๆเลย ผมถามว่าเคยได้กำไรไหม ในทุกครั้งที่เล่นมา น้องก็บอกว่าเคยได้เงินจากบาคาร่าเนี่ย ประมาณ 140,000 ซื้อทองซื้ออะไรเก็บไว้ แล้วก็เอาไปใช้บางส่วนนะครับ แต่เล่นไปเล่นมาก็เอาทองไปขายนะครับ เพื่อตามทุนคืน พอหมดแล้วก็อยากเลิกพนันนะครับ โดยน้องมีความคิดว่าถ้ามาหาหมอแล้ว คงจะลดภาวะความเครียดได้เยอะ ผมก็พูดกับน้องว่า เราเคยเดินเตะโต๊ะไหม แล้วเลือดออก น้องบอกว่าไม่เคย สมมติถ้าเราเดินเตะโต๊ะเนี่ย แล้วเลือดออกเนี่ย ถ้าไปหาหมอเนี่ย คิดว่าแผลของเราเนี่ยจะหายเป็นปลิดทิ้งได้ไหม ภายในวินาทีนั้นเลย น้องก็บอกว่าไม่หาย นั่นแหละครับ มันก็เหมือนกัน ทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวของเรา ถ้าตัวเรายังมีความสนใจกับการพนันอยู่ อาการวนลูปต่างๆ มันก็อยู่ในหัวของเรานี่แหละ พี่เองเคยติดพนันมาก่อน พี่สามารถให้คำแนะนำกับเราได้ แล้วเคยพาใครเลิกพนันได้ มีทั้งคนเลิกได้และเลิกไม่ได้ อาการก็จะเป็นเหมือนกับหนูนี่แหละ คือคิดเสียดายเงินที่เสียไป ทำใจไม่ได้ แต่ถ้าเรามัวแต่นอนถอดถอนความเศร้าโศก ไม่อยากทำอะไร กินไม่ได้นอนไม่หลับ ถามหน่อยว่าเงินที่เสียไปเนี่ย มันจะเดินมาหาเราคืนไหม ยิ่งถ้าเราคิดสั้นอยากฆ่าตัวตาย สมมติเรานอนอยู่ที่ห้อง หรือเราออกไปเห็นอะไรก็แล้วแต่ ไปเจอคนพิการก็ขอทานเนี่ย เขามีไม่ครบ32แต่เรามีครบ32เราอยากตาย ผู้ป่วยติดเตียงอะไรก็แล้วแต่ เขาช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ แต่เขาก็อยากมีชีวิตอยู่ เพื่อรอดูคนในครอบครัวประสบความสำเร็จ ให้ความรักความอบอุ่น แล้วตัวเราเองอะติดแค่พนันออนไลน์อย่างเดียว หมด 240,000 ลูกศิษย์ของพี่หมดเป็น10 กว่าล้าน แต่ทำไมเขาเลิกพนันได้ เพราะอะไร เพราะเขาคิดว่าตัวเขายังมีความหมาย ยังพอมีแสงสว่าง ณ ตอนนั้นมันอาจจะไม่เห็นอะไรแค่ริบหรี่ แต่เขามีความเชื่อว่าถ้าเขาทำตามพี่ เขาลงมือปฏิบัติตามพี่ แสงสว่างมันก็จะค่อยสว่างขึ้น สว่างขึ้น ทีนี้ตาเขาก็จะเห็นอะไรชัดเจน ณ ตอนนี้เรามืด มันก็เปรียบเสมือนกระบือบอดเที่ยวไปในป่า ไม่เห็นอะไรเลย หาความเจริญไม่ได้ แต่ถ้ามีคนมาชี้นำว่าทางนี้ควรไปนะ ทางนี้ไม่ควรไปนะ แล้วถ้าเราเลือกทำตามคนที่เขาบอก หรือเดินตามรอยเท้าเขาไป เราก็จะเจอทางออก แล้วก็จะไม่ต้องกลับมาหาหมออย่างนี้อีก หมอเขาไม่ได้ติดการพนัน เขาก็ให้คำแนะนำแบบทฤษฎี แต่สำหรับตัวพี่ ชีวิตของตัวเองในตอนนั้นเปรียบเสมือนหมาจรจัดตัวหนึ่ง ที่วิ่งไปวิ่งมาผูกติดกับพนันออนไลน์ ข้าวในจานมีไม่ยอมกินแต่เลือกกินขี้ ขี้มีประโยชน์ไหม ก็ไม่มี สุดท้ายข้าวที่วางอยู่ มันก็บูดทิ้งเฉยๆ แล้วก็เป็นอาหารให้กับพวกหนูหรือพวกแมลงสาบ แต่ไม่เลือกกิน เห็นด้วยว่ามีข้าวแต่ไม่กินรอก่อน เงื่อนไขมันอยู่กับเราแล้ว แต่เราก็ยังอยากจะกระโดดไปกินขี้เหมือนเดิม ณ ตอนนี้ชีวิตของหนูเนี่ยมันยังมืดอยู่ มันยังไม่เจอแสงสว่าง เดี๋ยวน้องเอาวิธีของพี่ไปปฏิบัติ แล้วฟังคลิปใน YouTube ของพี่บ่อยๆ น้องจะได้เห็นอะไรมากขึ้นกว่าเดิม ยังมีคนที่หมดมากกว่าเราอีก 240,000 จิบจิบ ชิวชิวไม่มีอะไรอยู่ในกอไผ่ บางคนวันเดียวล้านเดียวก็มีมาแล้ว น้องก็พูดขึ้นมาว่ามันมีเหรอพี่ มีพี่จะโกหกหนูทำไม พี่ก็มีช่อง YouTube เป็นของตัวเอง คลิปของพี่มีตั้ง 400 กว่าคลิป หนูจะฟังคลิปไหนก็ได้ ในนั้นมีคนหมด คนเลิกได้ แล้วก็แนวทางแก้ไข เลือกฟังได้เลย มีมากกว่าซีรีส์เกาหลี ถ้าชอบคลิปไหนก็ฟังวนไป แต่พยายามฟังทุกๆคลิป ในทุกๆคลิปอ่ะจะบอกวิธีปฏิบัติเกือบทั้งหมดนั่นแหละ ว่าจะเอาตัวเองออกมาจากพนันออนไลน์อย่างไร วิธีแก้มีไหม วิธีสอนดูเขาว่าทำไมเขาต้องหมด ความเป็นไปได้ หรือไม่น่าจะเป็นไปได้ ให้เราเทียบเคียงความเป็นจริงเอา แต่โดยรวมคนที่พี่เอามาพูด จะมีอยู่หลายคนมาก ที่หนักกว่าหนู บ้านแตกสลายขาดก็มี เพราะฉะนั้นอย่ามองตัวเองว่าตัวเองหนักแล้ว ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้ว เหรียญเดียวมีสองหน้าครับ เราหมดในวันนี้ ก็ต้องมีคนหมดมากกว่าเราในวันนี้เหมือนกัน นั่นแหละครับ ผมเองก็ได้ให้กำลังใจน้องนะครับ ให้น้องสู้ต่อไป น้องเองก็มีแรงใจนะครับ ที่จะพัฒนาชีวิตให้ดีขึ้นไปกว่านี้ แล้วสัญญากับผมว่า นับตั้งแต่นี้ต่อไป จะไม่มาหาหมออีก แล้วก็จะขอเลิกพนันให้ขาด แล้วก็จะเป็นคนใหม่ตลอดไปนะครับ นั่นแหละครับ ทุกคนดูเอาไว้นะครับ หลากหลายปัญหา หลากหลายเรื่องราวที่เกี่ยวกับพนันออนไลน์นะครับ มีทุกช่วงอายุจริงๆ ขอให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจลงมือปฏิบัตินะครับ อย่าทำตามใจตัวเอง การพนันไม่เคยทำให้ชีวิตใครดีขึ้นนะครับ มีแต่แย่ลง พินาศลง คุณจะเล่นได้วันละล้าน ผมก็ไม่เคยอิจฉา แต่มันจะต้องมีวันหนึ่ง แล้วก็สักวันนะครับ ที่ทำให้คุณหมด แล้วคุณก็จะนึกถึงคำพูดของผม บอกว่าพี่ออฟเนี่ยพูดจริงนะครับ ใครที่ยังเล่นอยู่ แล้วยังเลิกไม่ได้ ถ้าคุณเล่นไปนานๆ คุณก็จะไม่สามารถก้าวผ่านคำพูดของผมได้เลยนะครับ เพราะผมเอาความจริงมาพูด ไม่ได้เดา ไม่ได้นึกเอานะครับ เพราะมันคือเรื่องจริงนะครับ โอเค นั้นผมต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผม สวัสดีครับ